นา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 
ไหวเช้าเช้าแบบนี้นี่ง่วงชะมัดเลยแฮะ
อ๋อจริงสิ
เอ๊ะ
นี่น้องๆทุกคนก่อนจะไปดูการ์ตูนอย่าลืมมาช่วยกันกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะถ้ากดแล้วก็ไปดูการ์ตูนกันต่อเลยโอ้ยเซ็งชะมัดวันนี้มีสอบฮะนั่นเจงกับหัวหน้านี่นะ
อ๋อจริงด้วย
เจ งหัวหน้า
เฮ้ยอรุณสวัสดิ์ทั้งสองคน
เฮ้ยดูซ้ายดูขวาดูซ้ายดูขวา
โอเคทางสะดวกไปกันเถอะ
ข้ามถนนกันเลย
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์เจงกับหัวหน้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณเอ็นเจเฮ้ยคุณเอ็นเจ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสิเอ็นเจอะไรล่ะเนี่ยเธอจะไปไหนแล้วนะแน่
ไม่นะวันนี้มีสอ
เฮ้ยกลับมาให้ทันสอบล่ะเฮ้ย
บ
เอ๊ะคุณชิกกี้คะไม่นะคะ
เดี๋ยวนะเฮ้ย ฉันด้วยอย่างนั้นเหรอแย่แล้วสิเฮ้ยไม่นะเอ็นเจฉันไม่อยากไป เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วยล่ะวันนี้พวกเรามีสอบนะ
แย่ละสิเอ็นเจวันนี้พวกเราต้องไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่นะสิแถมวันนี้มีสอบวาดรูปด้วย
เฮ้ยสวยละแบบนี้
ต้องรีบออกไปจากที่นี่กันแล้วล่ะชิกกี้
นั่นสินะต้องรีบแล้วไม่งั้นไปโรงเรียนสายแน่เลยไม่ทันสอบแน่
ลุยกันเลยฮะเย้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 
ลุยเลย เฮ้
เฮ้ยแต่เจ๊กี้
นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้ยไม่มีที่แล้วต่อพื้นก่อนเถอะ
นั่นสินะเดี๋ยวล่วงกันพอดีอ่ะ
เฮ้ยรูปร่างแบบนี้มันไข่มดแดงเลย
ไข่เหรอฉันมีไข่ไก่อยู่อ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ชิกกี้นี่นายทำอะไรกันเนี่ยไข่อยู่ไหนนะฮะ
อยู่นี่เอ็นเจเมื่อตะกี้เนี้ยฉันปาไข่ไก่ใส่เจ้าไข่เนี่ยแล้วไข่นี่มันก็เด้งเข้าตัวฉันน่ะเอ้านี่เธอลองเอาไปดูสิมันคืออะไร
ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้เฮ้ยนี่นะมันคือไข่มังกร
ฮะ เฮ้ไข่มังกรอย่างนั้นเหรอจะบ้าเหรอเอ็นเจ
ใช่แล้วของแท้เลย
มันจะเป็นไปได้ยังไงกันน่ะดูเหมือนไข่มดแดงยักษ์ต่างหากล่ะเอ็นเจ
ไข่มดแดงยักษ์อะไรกันเล่านี่นะไข่มังกรของแท้เลยไม่เคยเห็นเลยแฮะ
นั่นน่ะสิฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเจ๋งเลยแฮะแบบนี้อ๋อแต่ว่านะอย่าลืมสิเราต้องรีบกลับไปที่โรงเรียน
เอ้ยแต่ว่าไม่ลองฟักมันสักหน่อยเหรอ
เฮ้ฟักอย่างนั้นเหรอไม่เอาหรอกปล่อยไว้นี่แหละเอ็นเจเราต้องรีบขุดต่อแล้วก็รีบกลับไปที่โรงเรียนนะ
นายเนี่ยใจแคบชะมัดเลยอ่ะ
ไอ้เธออย่าลืมสิเราต้องรีบกลับไปสอบนะวันนี้มีสอบวิชาวาดรูปเร็วเข้าเร็วเข้ารีบมาช่วยขุดเร็ว
โอ้ยเอาจริงดิเสียดายชะมัดเลยอ่ะดูสิ
ไอ้นี่เอ็นเจอย่ามัวแต่มองไข่มดแดงอันนั้นสิรีบมาช่วยกันขุดเร็วปล่อยไข่มังกรหรือไข่มดแดงอะไรนั่นไว้ตรงนั้นแหละ
แต่ว่าฉันอยากฟักมันนี่นะนายไม่สงสารหนึ่งชีวิตที่อยู่ในไข่เหรอ
เอ้ยฉันจะสงสารชีวิตตัวเองมากกว่าถ้ากลับไปสอบไม่ทันนะเดี๋ยวก็สอบตกซ้ำชั้นหรอกเอ็นเจ
เข้าใจแล้วแบบนี้นี่เอง
เฮ้ยเอ็นเจนั่นเธออ่านอะไรของเธอนะ
อ๋อวิธีฟักไข่ไม่ใช่ข้อสอบนะ
เฮ้เธอเนี่ยขี้โกงชะมัดเลยแฮะแอบอ่านอย่างนั้นเหรอรีบๆมาช่วยกันขุดจะได้ออกจากที่นี่กันเร็วเข้า
เข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันช่วยต่อบล็อกให้กันแล้วกัน
ไอ้โอเคถ้าอย่างนั้นก็ได้
เอาล่ะสมบูรณ์แบบ
วางพื้นเสร็จแล้วเหรอเอ็นเจ
หลังจากนั้นก็ใช้ไฟอ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรกันเนี่ยเอ็นเจ
อะไรกันแล้วเสียงดังชะมัด
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉัน ก็จะฟักเจ้านี่ยังไงล่ะ
เฮ้ฟักเจ้าไข่เนี่ยเหรอไม่ได้สิฉันก็บอกเธอแล้วไงว่าเราต้องรีบกลับไปที่โรงเรียนนะปล่อยมันไว้ที่นี่แหละแล้วเธอสร้างอะไรของเธอขึ้นมาล่ะเนี่ยฮะ
อ๋อไม่บอกคนใจร้ายแบบไหนหรอกถอยไปเลยอุ้ยตายจะเจ๊กี้
เฮ้อ ไหวอ๋อยเอ็นเจเธอเนี่ยนะ
เอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจนะทำไมแรงฉันเยอะขนาดนั้นล่ะเนี่ย
หน่อยแน่ฉันจะเอาไข่นั่นไปทิ้งเดี๋ยวนี้แหละ
อย่าเข้ามานะไฟ
ไห
เฮ้ยเฮ้ยนี่นายกำลังแตะของของใครอยู่นะฮะ
ไหวเอ็นเจนี่เธอคิดว่าฉันจะกลัวอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยบอกว่าอย่าเข้ามาไง
เฮ้ย หน่อยแหละเฮ้ย
ฉันเอาจริงนะชิกกี้อย่าเข้ามาใกล้ไข่ของฉัน
เฮ้ยจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วคิดว่าปืนแค่นั้นจะหยุดฉันได้อย่างนั้นเหรอฉันจะโยนเจ้าไข่นั่นทิ้งให้ดู
แน่จริงก็เข้ามาเลยสิ
เธอไม่รู้ซะแล้วว่าฉันคือใครฉันน่ะคือชิกกี้เท้าไฟยังไงล่ะแค่ฉันโยกหลบแบบนี้เธอก็ยิงฉันไม่ทันแล้วนี่เป็นไงล่ะดูดูดูอะโจอะโจอะโจดูไม่ทันละสิ
โอ้โห เออ อ่ะฮะอือ ได้เลย นี่แน่ <laughs> ไงล่ะเท้าไฟ
เฮ้ยตายอีกแล้ว
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเอาจริงนะนายอย่ามาเล่นลิ้นกับฉันนะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคำเตือนก็คืออย่าเข้ามาใกล้ไข่ของฉันไม่อย่างนั้นฉันจะยิงหัวนาย
หน่อยแน่เอ๋ยจะทำอะไรก็ทำเลยเอ็นเจไข่มดแดงยักษ์อย่างนั้นน่ะไม่มีทางฟักออกมาเป็นมังกรได้หรอก
เอาละพิธีฟักไข่ฮูฮาฮูกาฮูฮาซูลูซัมบาลูอาซูลูบาซิกาซูลูซัมบาลู ซูลูบาซิกาจุกินกินยาจักร
เออีจะทำอะไรก็ทำเถอะเอ็นเจฉันว่าอย่างนี้ยังไงก็ไม่ฟักหรอก
ซูลูบาซิกา ซูลูซัมบาลู โอมนะโมตัสสะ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 โอมจงฟักจงฟักเปี้ยง ฮึบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็นเจนี่เธอ
เอาล่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีฟักไข่มังกรก่อน
เอาล่ะฉันว่าวันนี้ฉันได้กินไข่มังกรย่างแน่นอนเลยฮ่าสบายใจเฮ้ยเดี๋ยวนะไข่มังกรมันกำลังหมุนอยู่อย่างนั้นเหรอ
ก็แง่ละสิหมุนขนาดนี้ฟักแน่นอน
อย่าบอกนะว่านี่มันกำลังฟักอยู่อย่างนั้นเหรอ
100% เลยเพราะว่าฉันเนี่ยเรียนมาจากตำราเลยนะ
บ้านะเป็นไปไม่ได้แบบนี้ฉันก็อดกินไข่มังกรย่างนะสิ
ไม่มีวันจะได้กินหรอกเอาล่ะเท่านี้ก็รอให้น้องเกิดมาฉันก็จะได้มังกรเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว เอ้ยต้องรออีกนานแค่ไหนกันล่ะเนี่ย1 2 3 4 5 6ยังไม่ฟักสักที เฮ้ยจะฟักจริงใช่ไหมอ่ะฟักเถอะนะ
เฮ้ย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 จะอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยยังไม่ฟักอีกเหรอเนี่ยเอ็นเจ
เอ้ยเอ้ยฟักแล้วเหรอชิกกี
ยังไม่ฟักเลยนะสิเอ็นเจเฮ้ยไหนบอกว่ามันใช้ได้ไงล่ะไม่เห็นจะฟักเลยมันจะไหม้แล้วเนี่ย
ไม่หรอกจะไหม้ได้ยังไงล่ะก็เจ้านี่นะเป็นมังกรไฟนี่นะมังกรไฟฟักด้วยไฟก็ถูกแล้วนี่ไม่มีทางไหม้หรอกอีกอย่างถ้าลองสังเกตดูดีๆจะเห็นว่าควันสีดำมันพวยพุ่งออกมา
เอ๊ะแต่ฉันว่ามันกำลังจะไหม้แล้วต่างหากล่ะเอ็นเจฉันว่าตอนเนี้ยรีบหยิบออกมากินก่อนที่มันจะไหม้ดีกว่าถ้าหากว่ามันไหม้แล้วเนี่ยมันจะไม่อร่อยเอานะ
โอ้ยพูดว่าไงนะ
โอ้ยโอ้ยเก็บปืนของเธอไปเลยละเอ็นเจฉันไม่กินก็ได้
ฉันว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายจำเป็นจะต้องร้องเพลงนะ
หาร้องเพลงอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ไงเหมือนต้นไม้ไงเติบโตได้ด้วยเสียงเพลงที่ดี
ไอ้นี่ทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
นายร้องเพลงเมลอนเป็นไหมอ่ะ
เมลอนอะไรของเธออ่ะฉันไม่เห็นจะรู้จักเลยเมลอน
เอาเมลอนนะเมลอนเมลอนเล
เมลอนเมลอนเล
ยเอาเมลอนนะเมลอนเมลอนเล
ย เมลอน เมลอนเมลอนเล
ยเจ้าเจ้าเจ้า
ยเอ๊ะเมลอน
เมลอนนะเมลอนเล
เมลอนเมลอนเลยเอ๊ะ
ยวู้ เฮ้ยอะไรเนี่ยไหนบอกร้องไม่เป็นไง
เฮ้ยก็จังหวะมันอยู่ในหัวใจอ่ะ
แหมแหม
เฮ้ยแต่ร้องเพลงให้ฟังขนาดนี้ก็ยังไม่ฟักเลยอ่ะเอ็นเจ
นั่นนะสินะฝากเถอะนะโอ้เฮ้ยเจ๊กี้เห็นหรือเปล่าเนี่ยมามังกร
บ้าน่ะฟักได้จริงอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
เฮ้ยมังกรหายอะฮ่าฮ่า
มังกรมันขึ้นไปเกาะอยู่บนหัวเธอแล้วเอ็นเจ
เอามาเกาะอยู่บนหัวฉันซะงั้นน่ะอึบลงไปเลยเอาละนายขอดูหน่อยเจ้ามังกรน้อยน่ารักงงงี้น่ารัก
นี่มันมังกรจริงๆด้วยเฮ้ยเอ็นเจระวังนะมังกรน่ะเป็นสัตว์กินเนื้อเดี๋ยวมันจะกินแขนเธอเข้าไปแทนนะถอยออกมาเร็ว
เฮ้ยไม่สนหรอกลูกรักของแม่ฉันขอตั้งชื่อนายว่าดราโก้
เฮ้ยตั้งชื่อให้แล้วด้วยดราโก้อย่างนั้นเหรอระวังดราโก้กินแขนล่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะให้นายกินอาหารมื้อแรกเอง
เอ๊ะอาหารมังกรเอ๊ะ เฮ้ยอ้วกอย่างนั้นเหรอ
เอาก็อาหารมังกรไงเอาล่ะกินเรียบร้อยแล้วแหมกินแป๊บเดียวก็ตัวใหญ่ขึ้นเลยเนาะดูสิน่ารักจะมาเลยอู
อย่าบอกนะว่าเธอคิดจะพาดราโก้กลับไปบ้านด้วยนะแค่นี้มันก็ตัวใหญ่มากขนาดนี้แล้วนะเอ็นเจ
ฮะ ด้านบนมันเขียนว่า quest พิเศษละให้นำลูกมังกรไฟนี้ไปส่งให้กับแม่ของมันในโลกยุคดึกดำบรรพ์และพวกเราจะกลับโลกปัจจุบันได้
What?
ฮะถามจริงไม่นะ
พวกเราต้องเอาเจ้านี่กลับไปส่งที่โลกมังกรอย่างนั้นเหรอ
ไม่เอาอ่ะฉันอยากเลี้ยงเจ้าดราก้อนนี่นาไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เฮ้ยแต่เนี่ยคือภารกิจและดูเหมือนว่าที่เนี่ยจะไม่ใช่ที่ของมันนะ เอ็นเจ เราคงต้องเอาเจ้าเนี่ยกลับไปส่งโลกของมันนะมันอยู่ที่โลกอื่นไม่ได้หรอก
โอ้ยก็จริงแฮะเจ้าดราโก้เองก็คงจะได้เจอกับแม่ของมันเหมือนกันอีกอย่างพวกเราก็มีหน้าที่ต้องทำเหมือนกันนั่นก็คือสอบยังไงล่ะต้องรีบแล้ว
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นรีบไปทำภารกิจกันดีกว่า
ไปกันเถอะดราโก้ฉันจะพาแกไปหาแม่ของแกเองถึงจะเซ็งๆก็เถอะประตูมิติเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะอ๋อมาไวชะมัด
อ๋อนั่นไงมานู่นแล้วเอาละประตูมิติมาแล้วเอ็นเจ
ฮ่าฮ่าดราโก้ลูกแม่
เฮ้ยเอาเถอะไปกันเถอะเอ็นเจ let's go โลกแห่งมังกร
ไปกันเจ้าดราโก้ดราโก้
ไปได้แล้วนะ
เอาล่ะนั่นไงแม่ของแกน่ะคุยกับแม่ของแกสิ
เฮ้เนี่ยน่ะเหรอแม่ของมัน
ก็คุณแม่มังกรฉันเอาลูกของคุณมาส่งแล้วนะพอดีว่าไข่ของคุณน่ะมันไปโผล่ที่ One Block ของพวกฉันแล้วพวกเราก็เลยช่วยฟักเจ้าดราโก้ออกมาเพราะว่าถ้าพวกเราทิ้งเอาไว้แบบนั้นเจ้าดราโก้ก็คงจะตายแน่เลยอ่ะอีกอย่างเจ้าดราโก้น่ะอ๋อไม่ใช่สิลูกของคุณน่ะต่างน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยอ่ะฮะอะไรนะคุณจะตั้งชื่อลูกของคุณว่าดราโก้อย่างนั้นเหรอ ได้ยินหรือเปล่าเจ้าดราโก้แม่ของแกน่ะใจดีสุดๆไปเลยเป็นเด็กดีนะเข้าใจไหมเชื่อฟังแม่อย่าดื้อล่ะถึงพวกเราจะอยู่ด้วยกันไม่นานแต่ว่าฉันก็รักแกมากๆเลยนะส่วนตัวฉันเองก็มีหน้าที่ที่ต้องไปทำเหมือนกันนั่นก็คือการไปโรงเรียนยังไงล่ะ
แบบเนี้ยดีแล้วแหละ NJ ให้มันอยู่ที่โลกมังกรของมันแบบเนี้ยมันน่าจะเติบโตได้ดีกว่านะ
ใช่แล้วโลกที่มังกรสามารถโบยบินได้อย่างอิสระไม่มีใครทำร้ายหรือคอยล่ามังกรที่นี่แหละ
ถูกต้องที่สุดแล้ว NJ
อีดราโก้เฮ้ยอย่าอ้อนแบบนั้นสิเพราะว่ามันถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปแล้วงั้นเอาไว้เจอกันใหม่นะคุณแม่มังกรเจ้าดราโก้ฉันต้องรีบไปสอบแล้ว
ลาก่อนนะมังกรทั้งสองตัว
แล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะ เอาล่ะเท่านี้พวกเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วคงได้เวลากลับโลกแล้วล่ะ
เอาแหละกลับกันเถอะ NJ
ลาก่อนนะ
เอาแหละเหมือนจะไปแล้วสินะ Let's go เฮ้ยโอ้ยโลกแห่งมังกร
ที่นี่มันสุดยอ
ลาก่อนนะเจ้ามังกรเดี๋ยวไว้ฉันจะกลับมาเยี่ยมนะ
ด
โลกแห่งมังกรนี่มันดูเจ๋งสุดๆไปเลยไว้เรามาเที่ยวที่นี่กันดีกว่า NJ
แน่นอนอยู่แล้ว เอาล่ะการ์ตูนจบแล้วฉันอยากรู้จังเลยว่าน้องๆเพื่อนๆชอบมังกรธาตุอะไรกันดินน้ำลมไฟหรือน้ำแข็งส่วนตัวฉันเนี่ยชอบมังกรน้ำแข็งที่สุดเลยเอาล่ะอย่าลืมคอมเมนต์บอกฉันด้วยนะและฉันจะเข้าไปอ่านทุกคนเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนลาบ๊ายบาย